โอ้โห ติดตามข่าวแล้วเศร้าใจแทนคนไทย หน้ากาก กักตุนกันเยอะมาก ไม่ทราบว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน วันนี้ผมมีวิธีการมาทำหน้ากากประยุกต์ครับ ภาชนะหนึ่งผืน ยางวงสองเส้นครับ ยางที่เราเป่ากบกันเนี่ยครับ ทดลองทำดูครับ พอดีวันนี้ผมเข้าเวรปลีกเวลาเวรมานิดเดียวเวลาขณะนี้ก็สี่ห้าทุ่มแล้ว เนี่ยครับผ้าหนึ่งผืน เรามาพับครับ พับผ้าเลยครับ ล้างมือสะอาดก่อนนะครับ โต๊ะที่พับก็น่าจะสะอาดด้วย แต่วันนี้ผมก็โต๊ะกินเหล้ากินข้าวผมนี่แหละ เอาทดลองกันนะครับ พับ พับครึ่งครับ พับครึ่ง พับครึ่ง พับอีกครับ อืม พับอีก อ้าว แล้วมาพับอีกครับ อืม ให้ยางวงของเราเข้าไปได้ครับ โอเคครับ เอาขอบผ้าที่รอยตัดอยู่ด้านในครับ อยู่ด้านใน โอเค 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 ทดลองทำนะครับ ทดลองทำ แล้วก็เอายางวงเนี่ยครับ ให้ดียางเส้นใหญ่ที่ไอ้ไปไอ้ไปรษณีย์มาผูกจดหมายมาแหละ น่าจะเหมาะที่สุด ลูกทุ่งครับ ลูกทุ่ง ลอง เข้าเวรนี้ผมสแตนบาย หลับไม่ลงหรอก อ่า โอเคครับ ยางวงเข้ามาข้างในขนาดนี้ครับ ครับ นี่ครับ สีแดงๆครับ มองเห็นนะครับ ครับ โอเคครับ ปั๊บ อืม ได้แล้วครับ ยางอยู่ตรงนี้ครับ การจับแมส เราทำแมสละ การจับแมส หลักถูกต้องเราต้องจับที่เชือกของแมสครับ ล้างมือก่อนจับครับ เอาแมสผูกปาก ไปตรงไหนขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้ารถใต้ดิน พอเวลากลับมา เราก็ต้องจับที่ตรงนี้ที่ใบใกล้ใบหูเรา แล้วเราก็ต้องไปล้างมือทุกครั้งครับ สอนลูกสอนหลานไว้เลยครับ การจับแมสถูกต้องก็ไปหาการเรียนรู้เอง คนไทยได้การเรียนรู้แต่ตอนนี้มันน่าเศร้าใจ เพราะมีคนไทยส่วนหนึ่ง ได้ข่าวสองร้อยชิ้น จากรัฐบาลบอกว่าชิ้นสองบาทห้าสิบ ไปขายแม่งชิ้นละสิบสี่บาทถึงยี่สิบสี่บาท เอาทดลองครับต่อไป ครับ อืม จับแมสครับ จับแมส จับแมสแล้วดึง ดึงนี่ครับ ตามหลักจริงๆแมสเราดึงตรงนี้ไม่ได้ แต่นี่คือภาชนะของเราเอง เราสามารถดึงตรงนี้ได้ครับ ดึงนี้ได้ นี่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะผมทำ ทำไม่ดีกี้ มืดๆแล้วด้วย ครับ เราดึงแมสขึ้นมา ปิดปากปิดจมูก ครับ อืม พอได้ไหมครับ อืม หายใจก็ไม่ขัดละผ้าเช็ดหน้าของเราเอง พอเสร็จแล้ว เราไปเที่ยวไหนตอนไหนเราไปอย่างนี้ อ่าไปละ ถ้าไปร้านทองหรือไปธนาคารก็เอาโม่งใส่ไปด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ผืนนี้ก็เวลาดึงก็ไปซักตากแห้งให้ดีเอาผืนใหม่ไปทำใหม่ได้อีกครับ ครับ แนะนำแค่นี้พอนะครับ เล็กๆน้อยๆไปประยุกต์เอาเองนะครับ แมสแบบประยุกต์ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ